วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวิธีการเก็บดินและการแยกเชื้อราจากดินนะคะ ขอ วิธีการเก็บดินนะคะ เราก็จะเลือกแหล่งที่เราคิดว่าเราจะเอาดินตัวอย่างนั้นมาศึกษานะคะ แล้วก็ขุดดิน ที่ความลึกหนึ่งฟุตค่ะ แล้วก็ใช้ดินจากก้นก้นหลุมนะคะ ตักมาหนึ่งช้อนค่ะ
ตักไปไหน
ตักตักไปศึกษา ต่อไปก็จะเป็นวิธีการแยกเชื้อราจากดินนะคะ หลังจากที่เราเอาดินมาจากแหล่งที่เราสนใจที่จะแยกเชื้อรานะคะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์ แล้วก็อาหารเลี้ยงเชื้อก่อนนะคะ อาหารเลี้ยงเชื้อก็จะเป็น อาหาร potato dextrose agar หรือ พี ดี เอ นะคะ ที่มีการ ที่มีการทำการฆ่าเชื้อแล้วนะคะ เพจ หรือจานเพาะเชื้อนะคะ มีการฆ่าเชื้อแล้วค่ะ forceps หรือปากคีบนะคะ แล้วก็ แอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์เก้าสิบห้า หลังจากนั้นนะคะเราก็ ทำการ clean พื้นที่ก่อนค่ะ โดยการใช้ป๊อกกี้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฉีดลงไปในบนโต๊ะเลยค่ะ ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ปาดไปที่พื้น ปาดไปทางเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นก็จุดตะเกียงได้เลยค่ะ ใช้ forceps นะคะ หรือปากคีบจุ่มไปที่แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็มาผ่านเปลวไฟนะคะ ลักษณะในการจับปากคีบนะคะ อย่าอย่างอย่างหงายมือหรือยกปากคีบขึ้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแอลกอฮอล์ที่อยู่ บนปลายปากคีบเนี่ยค่ะ ก็จะไหลลงมาเผื่อมีเปลวไฟนะคะ ทำให้ลวกมือเราได้ค่ะ ทำทุกอย่างให้อยู่ใกล้กับไฟนะคะ เพราะว่าต้องการ ให้มันมีการปลอดเชื้อที่สุดอะค่ะ ใช้ปากคีบคีบดินนะคะ ดินที่เราเอามา แล้วก็เกลี่ย เกลี่ยให้ ทั่วกับ จานเพาะเชื้อนะคะ หนึ่ง หนึ่งปากคีบพอค่ะ หนึ่งคีบ เราจะทำสามซ้ำนะคะ ก็คือสามเพจ ถ้าดินบริเวณนั้นเป็นก้อน ก้อนแข็งๆหรือเหนียวเงี้ยค่ะ เราก็ควร จะบดดินให้มันมีขนาดเล็กลงนะคะ หลังจากนั้นก็เทอาหารใส่ ในดินได้เลยค่ะ วิธีการ ก็ผ่านเปลวไฟก่อนนะคะ โดยใช้ปากปากขวดของอาหารนะคะ ผ่านเปลวไฟหนึ่งครั้ง แล้วก็เทได้เลยค่ะ ช่วงนี้ก็รอให้อาหาร เซ็ตตัวแข็งก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยเก็บเพจไปบ่มที่อุณหภูมิห้องค่ะ หลังจากหลังหลังจากที่อาหารเซ็ตตัวแล้วนะคะ เราจะมาเก็บเพจไปที่ไปบ่มที่อุณหภูมิห้อง ในสำหรับการบ่มของเชื้อราค่ะ เราจะไม่เอาตูดเพจหรือเขาเรียกว่าคว่ำเพจนะคะ เราจะไม่คว่ำเพจ เราจะหงายเพจโดย เอาเอาเพจเรียงซ้อนกันแบบนี้ได้เลยนะคะ บ่มที่อุณหภูมิห้อง สามถึงห้า วันค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะมาดูนะคะว่า เชื้อราที่เราเลี้ยงค่ะ มีลักษณะเป็น สีหรือเส้นใยยังไงบ้างค่ะ เมื่อเพจอาหารแข็งแล้วนะคะ เราก็เก็บใส่ถุงแล้วก็รัดด้วยหนังยางนะคะ แล้วก็จะเอาไปบ่มที่ชั้นตรงนู้นนะคะ สำหรับบทปฏิบัติการการเก็บ การเก็บตัวอย่างดินและการแยกเชื้อราจากดิน ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ